ล่าสุดน้องโตเกียวไม่สบายบอสบิ๊กทราบแล้ว เสี่ยเกียวพ่นยาเก่งมากๆ แอดมิดโรงพยาบาลรอติดต่อเพื่อถามอาการจากพี่เลี้ยงจ้า ล่าสุดค่ะพี่น้อง ทางน้องโตเกียวไม่สบายแอดมิดที่โรงพยาบาลค่ะ บอสบิ๊กทราบแล้วเด้อว่าน้องโตเกียวไม่สบาย แอดมิดที่โรงพยาบาล รอติดต่อเพื่อถามอาการจากพี่เลี้ยงนะคะ FC มื้อนี้ก็มีคลิปบางช่วงบางตอนนะคะพี่น้อง เมื่อทางพยาบาลฟินแลนด์บอกว่าทราบแล้วค่ะพี่น้องก่อนมาฟังคอมเมนต์ไปชมคลิปพร้อมกันค่ะ
โตเกียวนอนโรงพยาบาลทราบครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงจะโทรถามข่าวนะครับ วันนี้ดึกแล้ว เพราะผมต้องโทรถามข่าวผ่านพี่เลี้ยงนะครับ
จากคลิปนะคะ ทางพยาบาลฟินแลนด์ละฮู้แล้วเด้อค่ะพี่น้องว่าน้องเกียวไม่สบาย มาฟังคอมเมนต์จาก FC ค่ะพี่น้องบอกว่าพ่อบิ๊กทำไมไม่ไปดูน้องที่ไม่สบาย ว่าซั่นค่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิไปอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ห่วงลูกก็ไปเยี่ยมเลย ดูจะมีใครมีปัญหาไหม มันเป็นสิทธิ์ของเรา ไม่ใช่คิดและปล่อยไปก่อน คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่า ความเป็นพ่อเวลาลูกเจ็บป่วยก็ต้องเป็นห่วงอยู่แล้ว พ่อบิ๊กคนนี้ไม่เคยปล่อยปละละเลยหน้าที่ของความเป็นพ่อ แล้วทำไมต้องติดต่อผ่านพี่เลี้ยงด้วย พ่อบิ๊กเป็นคนรักลูกดั่งแก้วตาดวงใจ เขาเป็นพ่อถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง มีการรับรองบุตรถูกต้อง ทำไมต้องกีดกันระหว่างพ่อกับลูก สักวันในอนาคตลูกโตเป็นหนุ่มเป็นสาว ลูกคงได้อยู่กับพ่อแน่นอน เพราะพ่อวางแผนไว้หมดแล้ว รอดูกันต่อไปจ้า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า งานก็เยอะลูกก็ไม่สบาย แม่แม่ FC เป็นกำลังใจให้น้องบิ๊กนะคะ สู้ๆเด้อ น้องบิ๊กคนเก่ง เก่งที่สุดแล้ว เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่า แล้วสมมุตินะ ถ้าเกิดว่าพี่เลี้ยงมีเหตุต้องลาออกไปแล้ว พ่อจะติดต่อลูกได้ทางไหน ในเมื่อทั้งสองคนนี้พี่น้องบล็อกพ่อไม่ให้ติดต่อโดยตรง พ่อบิ๊กเขารักลูกมากๆ เขาเป็นห่วงมากเช่นกัน ทำไมนะ ลูกป่วยฝ่ายแม่จะไม่แจ้งฝ่ายพ่อเลยเหรอ เราก็เลี้ยงหลานนะ พ่อแม่แยกทางกันเวลาป่วยไข้ ก็ต้องบอกทั้งพ่อทั้งแม่ ทั้งย่าแล้วก็หลานนะคะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าใกล้เวลาแล้วค่ะที่ลูกจะได้มาอยู่กับพ่อ ขอให้วันนั้นเป็นจริง เพิ่นว่า พ่อบิ๊กเขาเป็นห่วงลูกอยู่แล้วค่ะ เจ็บป่วยลูกคือดวงใจของพ่อบิ๊ก น้องนาริตะ น้องโตเกียว พ่อบิ๊กรักสุดหัวใจ เรื่องอื่นไม่สนจ้า โอ้ยเนาะ คนเป็นพ่อที่จ่ายค่าเลี้ยงดูลูกๆ ค่าโรงเรียนแต่เรื่องลูกต้องถามพี่เลี้ยง ถามข่าวผ่านพี่เลี้ยง โอ้ยเนาะทำไมการติดต่อลูกของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ดูยากมาก เห็นคู่อื่นเขาเลิกกันเขาก็ไปมาหาสู่กันปกติใดๆแล้วชาวเน็ต FC ต่างเป็นห่วงนะคะพี่น้องว่าเป็นหยังลูกป่วยสิถามข่าวลูกเป็นหยังต้องติดต่อผ่านพี่เลี้ยง ถ้าบ่มีพี่เลี้ยงล่ะสิติดต่อไผว่าซั่นค่ะพี่น้อง มาฟังคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แม่แยกแยะเรื่องตัวเองกับเรื่องลูกไม่ได้ บางคนเลิกกันด่ากัน แต่เรื่องลูกต้องทำหน้าที่พ่อแม่ พูดกันได้แต่นี่อะไรสนใจแต่ตัวเองว่าซั่นค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่า คนถามก็ช่างถามเนาะ ติดตามบอสบิ๊กจริงไหมเนี่ยถึงถามแบบเหมือนคนไม่รู้อะไรเลย พูดให้ลูกคิดคิดคิดอย่าใจอ่อนสำหรับผู้หญิงคนนึงเพิ่นว่า สู้ๆเด้อล่ะ ค่าเลี้ยงดูบ่ขาดจักเทื่อพ่อบิ๊กสุดยอดอยู่แล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถ้าไม่กีดกันไม่มีทางที่จะเป็นพ่อจะมานั่งนิ่งเฉยอยู่หรอก สติเนาะว่าสันคนถามก็ได้เพิ่นว่า เอาเป็นขั้นตอนอีกหน่อยเดินเรื่องเอาลูกมาเลี้ยงเองให้แม่จุดๆๆไปเพิ่นว่า แพ้อาญาอีกสักคดีเด็กๆก็คงต้องมาอยู่กับพ่อแล้วแหละว่าสันค่ะนี่คือคอมเมนต์ของชาวเน็ตสงสารแล้วก็เอ็นดูน้องโตเกียวนะคะพี่น้อง ซึ่งน้องโตเกียวกำลังนะคะเนาะพ่นยาอยู่นะคะพี่น้อง แต่น้องก็สู้ๆนะคะ ชู2นิ้วนะคะชาวเน็ต FC กับแม่ๆก็เป็นกำลังใจให้น้องโตเกียวนะคะพี่น้องใดๆแล้วชาวเน็ต FC ก็ต่างเป็นกำลังใจบอกให้น้องโตเกียวหายไวๆเด้อคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทุกวันนี้ไปทำหน้าที่จุดๆๆนะคะพี่น้องไหนบอกว่าดูแลลูกดี แต่ลูกไม่สบายบ่อยมากเวลาอยู่กับแม่ โอ้ยเนาะเข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อนะคะเนาะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าพี่เลี้ยงเจ้านายพูดยังไงก็ตามนั้นหมด ฉันไม่ชอบพี่เลี้ยงเลย ต้องติดต่อพี่เลี้ยงก่อนเพราะทางคุณแม่ให้สิทธิ์พี่เลี้ยงแล้วนี่คือคอมเมนต์ของชาวเน็ตนะคะใดๆแล้วก็เป็นกำลังใจสู้ๆนะคะ ลูกบิ๊กเด็กๆป่วยมากช่วงนี้เดี๋ยวก็หาย อยู่ใกล้หมอแล้วเดี๋ยวก็หายเด้อว่าสันค่ะต่างคนต่างให้กำลังใจทางบอสบิ๊กนะคะเนาะหลายคนก็บอกว่าเมิดคำสิเว้าก็จักสิว่าจังใดเนาะค่ะเนาะการที่จะไปหาลูกถามข่าวข้าวลูกก็ต้องผ่านพี่เลี้ยงนะคะพี่น้องชาวเน็ตบางคนถึงขั้นบอกว่ากล้าทำกล้าแนะนำให้พ่อลองไม่สนใจลูกของเขานะ กล้าเม้นมาเนาะว่าสันอายแทนเพิ่นว่าเรื่องพ่อลูกบิ๊กเขาตัดสินใจเองเป็นมั้งคะ เรื่องอื่นก็มีแต่บอกคนโน้นคนนี้แล้ว แต่เรื่องลูกบิ๊กคิดเองบ้างคงจะแมนเยอะค่ะ น้องคนที่มาเม้นบอกให้บิ๊กคิดว่าช่างหัวมัน ถ้าบิ๊กทำตามก็ไม่มีใครว่านะ ก็ FC คือสิ่งที่บิ๊กรัก ถ้าปล่อยลูกแบบแม่คนนั้น เขาเม้นมาบอกว่าปล่อยปล่อย คิดว่าช่างหัวมัน เราก็คงถึงบางอ้อเลยค่ะ จบข่าว ว่าซั่นค่ะพี่น้อง เงินนะ อยากได้นำเขา เวลามีอะไรให้เขาทักโทรผ่านพี่เลี้ยงแบบนี้ก็ได้บ่ เพิ่นว่าสงสารคนเป็นพ่อนะคะ เงินก็ส่ง แต่ว่าเวลาลูกบ่สบายสิถามข่าวลูกถามหยัง ก็ต้องให้ผ่านพี่เลี้ยงแบบนี้นะคะพี่น้อง สงสารคนเป็นพ่อ กีดกันพ่อของลูกนะคะพี่น้อง ควรให้พ่อเขาได้ไปเยี่ยมและดูแลลูกบ้าง ว่าซั่นค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ขอให้โตเกียวคนเก่งหายไวๆ เด้อ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แปลกเนาะ ลูกไม่สบาย แทนที่คนเป็นแม่จะส่งข่าวพ่อ แต่พ่อต้องติดต่อถามผ่านพี่เลี้ยง ขอให้น้องหายไวๆ นะคะ หลายคนก็ถามแหละเนาะค่ะเนาะว่าทำไมต้องผ่านพี่เลี้ยง คืองง กว่าจะรู้เรื่องลูกต้องผ่านพี่เลี้ยง จะบ้า ขอให้น้องหายไวๆ เพิ่นว่านะคะเนาะ FC แถวปทุมก็บอกว่าจังหวัดปทุมเด็กเล็กป่วยไวรัสมือเท้าปากเยอะมาก หลายโรงเรียนสั่งหยุดเรียน เพิ่นว่านะคะ ลูกไม่สบายแต่ให้ติดต่อผ่านพี่เลี้ยง เป็นแม่แบบไหน แบบนี้ไม่ได้เรียกแม่รักลูกนะ ขอให้น้องเกียวหายไวๆ ขอให้หายไวๆ นะคะ เข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อและแม่เวลาลูกป่วยไม่สบายนะคะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ ล่าสุดน้องโตเกียวบ่สบาย ทางบอสบิ๊กทราบแล้วเด้อว่าน้องโตเกียวไม่สบาย แอดมิดที่โรงพยาบาล รอติดต่อเพื่อถามอาการจากพี่เลี้ยง ว่าซั่นค่ะพี่น้อง ใดๆ แล้วพี่น้อง บอสบิ๊กทราบแล้วเด้อค่ะเด้อ หลายๆ คนก็เป็นกำลังใจให้บอสบิ๊ก แล้วก็กำลังใจให้น้องโตเกียวนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ผู้ใดมีคอมเมนต์เกี่ยวกับคลิปนี้ สามารถคอมเมนต์เข้ามาในใต้คลิปได้เด้อ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบคลิปนำกัน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ